กรณีที่ทางผู้เป็นสามีเนี่ยนะคะคิดว่าภรรยาตัวเองมีชู้นะแล้วก็ลั่นไกยิงภรรยาตัวเองตายยิงแม่ยายตัวเองตายแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยยิงตัวเองตายตามไปด้วยเนี่ย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะคะที่เราจะได้ยินเสียงปืนถึงเก้านัดนะโดยเป็นการบันทึกเสียงครั้งแรกหกนัดช่วงประมาณห้าทุ่มสี่สิบหกนาทีนะคะที่เป็นการกระหน่ำยิงเข้าใส่ทางภรรยาแล้วก็แม่ยายนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีชุดต่อๆไปซึ่งก็มีการยิงตัวเองตายจบนัดสุดท้ายตอนห้าทุ่มห้าสิบสามนาทีใช้ระยะเวลาจากตอนที่เริ่มยิงภรรยาจนกระทั่งมายิงตัวเองตายเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงจากกล้องวงจรปิดตรงนี้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพหลังเกิดเหตุว่าพี่สาวแล้วก็แม่ของคนก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาที่บ้านนะคะเพราะว่าพอเขายิงเมียยิงแม่ยายเสร็จแล้วเขาก็โทรไปบอกทางพี่สาวกับแม่ว่าเขาฆ่าเมียตัวเองตายแล้วนะเดี๋ยวเขาจะฆ่าตัวตายตาม นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดในคืนที่เกิดเหตุตรงนั้นนะคะซึ่งในทางคดีเนี่ยทางตำรวจบอกว่าคือไม่เคยเห็นเขามีปืนนะแล้วเขาก็เป็นคนอัธยาศัยน้ำใจดีนะแต่ว่าก็ทราบเรื่องของครอบครัวเขาอยู่เหมือนกันนะโดยบอกว่าเขาแต่งงานปีหกสิบมาอยู่ชลบุรีอยู่กับส่วนภรรยากับลูกอีกสองคนหกขวบกับสี่ขวบเนี่ยอยู่กับ แม่ยายที่บ้านนะคะซึ่งเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือแยกกันอยู่แต่ช่วงเทศกาลจะกลับมาเยี่ยมเมียเยี่ยมลูกแล้วการกลับมาครั้งล่าสุดก็คือจะมาฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับเมียแต่ปรากฏว่าไปเจอแชทในมือถือแล้วเขาก็เอาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยถ่ายภาพแชทเหล่าๆต่างๆเหล่านั้นไว้แล้วก็โพสต์ลงบน Facebook โดยบอกว่าเมียกูมีชู้ แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วก็ลงมือก่อเหตุอย่างที่ว่านี้นะคะซึ่งแชทที่ว่านี้ถ้าดูใน Facebook ของเขาเนี่ย ลักษณะก็คือ เอ่อในแชทเนี่ยจะระบุ ถึงการพูดคุยกันถามถึงวันไหนอย่างไรแล้วก็เรียกกันเมียจ๊ะเมียจ๋าแต่ไม่ใช่เขาเป็นคนเรียกนะเป็นผู้ชายคนอื่นเรียกนะคะ เนี่ยพอเขาเห็นข้อความอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีข้อความถึงเรื่องการแบบ คือถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เรียก sex phone นะพี่แป๊ะเนาะแต่อันนี้มันเป็นแบบลักษณะแบบ
ครับ
sex chat อะ
อืม
เออแบบนี้ด้วยอะค่ะก็เลยทำให้เขา ก่อเหตุยิงเมียแล้วก็แม่ยายตายเลยนะคะเหตุการณ์นี้ ซึ่ง ทางแม่ของคนยิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจนะที่เกิดเหตุแบบนี้นะคะลูกชายเนี่ยตั้งใจเดินทางกลับไปเพื่อที่จะไปฉลองวันเกิดให้กับภรรยาแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ตอนที่ยังได้พูดคุยยังถามอยู่เลยว่าทำทำไมลูกก็ไม่พูดแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยบอกว่ามีปัญหาอะไรไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรกันแน่แต่นี่แหละค่ะจากแชทที่ว่านี้แล้วหลังจากนั้นเขาก็ก่อเหตุเลยนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ของมือยิงหน่อยนะ
น้องสาว
ว่าบ่ได้คือกันล่ะ
บอกแม่ว่า
สี่ห้าทุ่มโทรมาเลี้ยงลูกให้ผมแหน่
นั่นจ้ะปัญหาเกิดแล้ว
ซั้น
อืม
ผมฆ่าอีต่ายตายแล้วว่าจั่งซี้
อืม
แม่ก็ไป
วางโทรศัพท์แล้วก็แล่นเลยหาลูก
ก็สิตายโลดตั่วตอนโทรมาแหม
บ่ทันเหตุการณ์ ก็นาทีสุดท้ายล่ะคิดว่าโทรหาแม่แล้วก็ยิงเลย
เป็นหยังแม่ก็ถามอยู่
อืม
แม่ก็บ่รู้จักเรื่องจักราวปานนั้น
อืม
ก็สิยิงเรื่องครอบครัวเขาแม่ก็บ่รู้ปาน
จ้ะ แต่ว่าน้องบอยบ่ได้บอกให้แม่ฟังเนาะ
ก็มาเรือนแม่จั่งซี้ก็มาคราวเดียวบ่นอนจักเที่ยดอก
จ้ะ อืม
น้ำก็บ่กินห่วงลูก
ก็เว้าก็มีส่วนแหน่แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นจั่งซี้
อืม
ส่วนคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้เนี่ยนะคะก็ทางนักข่าวก็ทราบด้วยนะก็บอกว่าอ่ะมีคนชื่อฟ้าเนี่ยค่ะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับเมียของคนก่อเหตุแล้วก็ถูกยิงตายไปเนี่ยนะโดยบอกว่าคือปกติเขาก็ทำงานเป็นช่างติดตั้งระบบไฟฟ้าเดินทางไปต่างจังหวัดนานๆกลับมาบ้านทีอันนี้ในส่วนของคนให้ข้อมูลเนี่ยก็ไปคุยกับแม่ของในฟ้าที่ถูกกล่าวหานะโดยแม่เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยก็ยอมรับว่าหลายปีก่อนเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วก็เคยเห็นพาฝ่ายหญิงมาที่บ้านแต่ก็ไม่ได้บอกแม่หรอกนะว่าเขาคบหากันเป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนู้นนะที่พาฝ่ายหญิงมาเนี่ยลูกก็มีแฟนอยู่แล้วที่พิษณุโลกก็เลยมองว่าสงสัยจะเป็นแค่เพื่อนจนกระทั่งช่วงนึงเนี่ยฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตที่โดนยิงเนี่ยนะไปแต่งงานตอนนั้นลูกชายก็มาบอกให้ทราบแม่ก็เลยบอกลูกชายไปว่าอ่ะงั้นวางตัวให้เหมาะสมนะเพราะต่างคนต่างก็มีครอบครัวแล้วซึ่งลูกชายก็รับปากว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเขาแต่งงานไปแล้วเนี่ยผมจะไม่ยุ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ทางคุณแม่บอกไม่เห็นฝ่ายหญิงมาที่บ้านอีกเลยส่วนไอ้เรื่องแชทที่มีการเปิดเผยเนื้อหาเชิงชู้สาวเนี่ยแม่บอกแม่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเพิ่งมาเห็นจากข่าวแต่ก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรแล้วยังไม่ได้คุยกับลูกด้วยเพราะติดต่อไม่ได้ ซึ่งถ้าลูกเป็นต้นเหตุให้เกิดเหตุครั้งนี้จริงๆเนี่ยในฐานะแม่แม่ก็เสียใจมากนะคะ เออเหตุการณ์นี้ค่ะตายไปสามศพ แม่ยาย
ครับ
ภรรยาแล้วก็คนก่อเหตุก็ยิงตัวเองตายไปด้วยคือภรรยาเนี่ยจากสภาพศพคือถูกรัวยิงนะคะถูกยิงเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายนัดนะคะ
อืม